เรียบหรูดูดีมีสไตล์ นี่คือนิยามของ HP ProBook 445 G7 เครื่องนี้บอกได้เลยว่าใครเป็นสายธุรกิจอยากถือเท่ๆ ต้อง G7 เครื่องนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ทุกท่านกลับมาเจอผมเหมือนเดิมครับนบ ExtremeIT สำหรับวันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กจากทาง HP เป็นรุ่น 445 G7 นะครับ เป็นซีรีส์ ProBook ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับ เป็นโน้ตบุ๊กสายสำหรับคนทำงานธุรกิจ เป็นโน้ตบุ๊กสายสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยเป็นพิเศษ เพราะตัวนี้มีระบบ Multi Layer Security Protection นะครับ มีการปกป้องข้อมูลป้องกันข้อมูลของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไวรัสใน BIOS การปกป้องกล้อง การปกป้องหน้าจอนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวนี้บอกได้เลยว่า อย่างแรกอย่างที่ 1 ถ้าสมมุติคุณติดไวรัสหรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัว BIOS มีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยโน้ตบุ๊กตัวนี้สามารถจัดการตัวเองได้โดยการอัปเดต BIOS ผ่าน Windows หรือว่ามีการกู้คืน Recovery ตัว BIOS กลับมาได้นะครับ หรืออย่างที่ 2 ในส่วนของตัวกล้องตัวนี้นะครับ ปกติโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยจะเป็นฝากล้องเปิดเอาไว้ตลอดเวลาทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามีซอฟต์แวร์ตัวไหนเนี่ยมาแอบใช้งานกล้องของโน้ตบุ๊กหรือเปล่า แต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือ เขาจะมีตัวที่เรียกว่า HP Private Camera นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนแท่งพลาสติกแผ่นหนึ่งเนี่ยสามารถเลื่อนปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาสติกเกอร์แบบมาแปะป้องกันคนมองเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งโน้ตบุ๊กไว้ในห้องนอนหรือว่าห้องทำงานอะไรต่างๆ ได้แบบสบายใจไม่ต้องกลัวใครแฮกกล้องเข้ามาดูนะครับ โดยซีรีส์ของตัว ProBook ตัวนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยได้มาเป็นตัว CPU Ryzen 5 4500U นะครับ และก็จริงๆเขาจะมีสเปคให้เลือกอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Ryzen 7 4700U มีทั้งหมด 2 สเปคด้วยกันคุณสามารถเลือกซื้อได้ตัวนี้เป็นตัว Ryzen 5 4500U RAM 8 GB นะครับ สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ ตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ด้วยตัวไซส์หน้าจอเครื่องนี้เนี่ยมาขนาดที่ 14 นิ้วด้วยกันนะครับ ถือว่าไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวขอบจอมีความบางอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวา ตัวด้านบนตรงนี้อาจจะเป็นแบบหนาอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีโลโก้ของตัว HP อยู่นะครับ แล้วก็เขาจะมีสเปคเนี่ยจริงๆ เขาสามารถ custom สเปคได้สามารถมีหลาย option นะครับ บางตัวเนี่ยเขาจะมีตัว protection ที่เรียกว่าหน้าจอกันคนมองเห็นจากทางด้านข้างนะครับ สามารถกดเปิดปิดระบบตรงนี้ได้ด้วย แต่ถ้าสมมติคุณไม่ค่อยได้ใช้งานคุณก็ลด option ลงมาเป็นตัวนี้ก็จะไม่มีตัวฟังก์ชันที่ไว้กันคนมองจากทางด้านข้าง และอีกหนึ่งสิ่งในการเชื่อมต่อเดี๋ยวนี้ ยุคนี้จะเป็นไร้สายแล้วโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับรองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi 6 ให้ความเร็วที่เรียกว่าเต็ม speed สายลงสายแลนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของระบบตัว Fast Charge สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ 50% ภายในแค่ 30 นาทีเท่านั้นก็ถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์ฟังก์ชันหลาย ๆ คนที่ได้ใช้งานจริง ๆ นะครับ เพราะบางคนเนี่ยแบบว่า เฮ้ย นอนตื่นเช้ามามีเวลาอาบน้ำแค่แป๊บเดียว ลืมชาร์จแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กสามารถเสียบชาร์จได้แค่ครึ่งชั่วโมง ได้แบตเตอรี่มาถึง 50% ด้วยกัน และแน่นอนเรื่องของความปลอดภัยฮาร์ดแวร์มาดีแล้วซอฟต์แวร์ต้องมาดีตาม เครื่องนี้ให้ Windows 10 ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน Home แต่มาเป็นในเวอร์ชัน Pro เพิ่มความ Security แล้วก็ออกแบบการป้องกันต่างๆ มาเยอะแยะมากมายยิ่งขึ้นนะครับทำให้เครื่องนี้คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจจริง ๆ เรื่องของดีไซน์นะครับ HP เครื่องนี้จะใช้ความเรียบหรูเป็นหลักเหมือนเดิมเลย ด้านหน้าตรงนี้จะมีโลโก้ HP อยู่นะครับ แล้วก็ตัวฝาของเขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมสีเงินตามแบบฉบับของ HP หน้าจอดูเรียบๆ ตรงนี้มีการทำร่องตรงปลายให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวสันของตัวเครื่องนะครับ จะมีเขียนเอาไว้ว่าเป็นซีรีส์ตัว ProBook ตัวบานพับจะเป็นบานพับเดี่ยวแบบยาวนะครับทำให้เพิ่มความแข็งแรงสามารถเปิดปิดได้แบบสบายๆ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ การเปิดปิดของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ คุณสามารถกางได้แบบนี้เลยคือ 180 องศาทำให้เวลาบางครั้งเรา present งานลูกค้าอยู่อย่างนี้นะครับ อยากจะให้ลูกค้าดูเราสามารถปัดลงไปอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะนั่งเล่นนอนเล่นที่เตียงตั้งชันเข่าขึ้นมานั่งเล่นอย่างนี้ พิมพ์งานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถือว่าออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างดีครับ ส่วนเรื่องของตัวคีย์บอร์ดครับ ตัวนี้ให้คีย์บอร์ดมาเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดแบบไม่มีnumpad แถมมาให้นะครับ แล้วก็มีพวกเรื่องของ FN ฟังก์ชันต่างๆ ปรับลดแสงเพิ่มลดเสียงปิดเปิดไมค์ต่างๆทำได้ทั้งหมดนะครับ และยังคงมีในเรื่องของ Fingerprint แถมมาให้ด้วยนะครับ เครื่องนี้คือเขาจะวางอยู่ไว้ทางด้านนอกของตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ เอาไว้สำหรับการจำ password หรือว่าการปลดล็อกเข้าสู่ Windows สามารถใช้ตัว Fingerprint ตัวนี้สแกนผ่านในการปลดล็อกตัวเครื่องได้ ตัวนี้มี touchpad ที่เรียกว่าขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ตัวขอบตรงนี้เนี่ยมีการตัดสีเงินมาให้ดูเรียบหรูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้มีเขียนซีรีส์เอาไว้ ProBook นะครับ แล้วก็สเปคเครื่องนี้จะใช้เป็นตัว AMD Ryzen 5 4500U จริงๆ เขาจะมีสติกเกอร์แปะตรงนี้เอาไว้ด้วย แต่ว่าตัวที่ผมได้รับมาเนี่ยมันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัว sample ก็เลยไม่ได้มีสติกเกอร์แปะเอาไว้นะครับ ทางด้านข้างของตัวเครื่องตรงนี้ครับ จะมีตัวล็อกโน้ตบุ๊กเอาไว้อยู่นะครับ มีพอร์ต USB Type A มีรูระบายความร้อนออกทางด้านข้างตัวเครื่องและที่สำคัญแน่นอนใครที่ทำงานสายนี้หรือว่าถ่ายสายถ่ายรูปเนี่ยต้องมีตัวช่อง SD card reader สามารถอ่านการ์ดสามารถอ่านข้อมูลของตัวเมมได้ ไม่จำเป็นต้องพกตัวอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนทางด้านขวามือของเครื่องนี้นะครับ จะมีพอร์ตตัว USB Type C ที่เขาสามารถเชื่อมต่อออกสู่หน้าจอภาพได้ด้วยนะครับ บางครั้งเรามีจอที่เป็น Type C อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเสียบต่อผ่านพอร์ตตัวนี้ได้เลย แล้วก็มีในเรื่องของตัวรู DC adapter นะครับในการเสียบพอร์ต LAN RJ45 บางครั้งใครยังคงใช้งานอยู่สามารถใช้ได้ แต่อย่างที่บอกไปมันต่อ Wi-Fi 6 ได้ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สายแลนแล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของพอร์ต HDMI USB 3 Type A อีก 2 พอร์ตนะครับ และยังคงมีในเรื่องของตัวแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรที่เอาไว้เชื่อมต่อหูฟังพร้อมกับตัวไมโครโฟน ตัวเครื่องครับ น้ำหนักเบาเพียงประมาณ 1.6 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับทำให้เวลาพกพาไปไหนเนี่ยสามารถพกไปได้แบบสบายๆ อาจจะไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ชาร์จไม่ต้องพกไปก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะพกอะแดปเตอร์ชาร์จตัวเล็กนิดเดียวแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ถือว่าเล็กมาก ก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้ออกแบบพอร์ตต่างๆ ช่องการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ แต่แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูไส้ในของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันดีกว่าว่าการระบายความร้อนเป็นยังไง อุปกรณ์ด้านในเป็นยังไง และเดี๋ยวเราไปลอง test ประสิทธิภาพต่อจากการแกะเครื่องกันเลยครับ โดยเปิดฝาออกมานะครับดูภายในกันเลยอย่างแรกเนี่ยในเรื่องของชุดระบายความร้อนตรงนี้มีพัดลมมาเพียง 1 ตัวเท่านั้นนะครับเขาจะใช้การนำความร้อนโดย heat pipe 2ตัวออกมาที่ทางด้านข้างตรงนี้นะครับก็เรียกว่าส่งถ่ายความร้อนจาก CPU ออกมา heatsink โดยตรงไม่มีการ์ดจอเพราะว่าเครื่องนี้ใช้การ์ดจอ on CPU ตัวแรมใส่มาให้ 1 แถวคุณสามารถอัปเกรดแรมได้แบบสบายไม่ต้องถอดบอร์ดพลิกออกมานะครับก็เป็น DDR4 สามารถติดตั้งเพิ่มที่จุดตรงนี้ได้ส่วนนี้จะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi AX อย่างที่ผมบอกไปคือเป็น AX แล้วแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว SSD เครื่องนี้ให้ SSD ของทาง SK Hynix ในขนาดความจุ 256 กิกนะครับและถ้าสมมุติคุณอยากจะอัปเกรดเนี่ยสามารถไปซื้อฮาร์ดดิสก์ SATA หรือว่า SSD SATA ขนาด 2.5 นิ้วมาติดตั้งที่ตรงนี้ได้เขาจะมีตัวปลั๊กติดเอาไว้แล้วก็แปะสกอตเทปอยู่คุณสามารถถอดออกปุ๊บแล้วก็วาง SSD ลงไปได้เลยนะครับส่วนแบตเตอรี่อยู่ที่จุดตรงนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ขนาดแรงดัน 11.55 โวลต์นะครับมีความจุอยู่ที่ 45 Wh ด้วยกันก็เรียกได้ว่าไส้ในเนี่ยดูดีสวยงามมากๆครับ สำหรับเจ้า HP ProBook เครื่องนี้ครับก็จะเป็น Ryzen 5 4500U เป็นตัว mobile นะครับการทำงานก็มี 6 core 6 thread ด้วยกันเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ 7 นาโนนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็นตัว on CPU เป็น Radeon Graphics นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรหัส Reno อัปเดต driver ล่าสุดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ก็ GPU Clock 1,500 Memory 1333 นะครับโดยตัวเมนบอร์ดก็เป็นของทาง HP RAM การ์ดจอจะอิงกับตัว RAM เครื่องนะครับผมจะใช้ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้เป็น DDR4 8 GB วิ่งแบบ Single Channel นะครับ bus ความเร็วอยู่ที่ 3,200 ด้วยกันครับแล้วก็ในส่วนของตัว Benchmark นะครับ Single Thread ได้คะแนนที่ 488.4 แต้ม Multi Thread ได้ที่ 2,888 แต้มด้วยกันนะครับแล้วก็โปรแกรม CD Bench R20 เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ 2,131 แต้มด้วยกันครับและในส่วนของตัว Time Spy คะแนนจะอยู่ที่ 733 แต้มครับและในส่วนของ 3D Mark Fire Strike คะแนนจะอยู่ที่ 2,004 แต้มด้วยกันและอย่างโปรแกรมทดสอบระบบรวมนะครับอย่างตัว PC Mark 10 เนี่ยจะได้คะแนนสกอร์รวมอยู่ที่ 4,666 แต้มครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับโน้ตบุ๊กในสายทำงานครับสำหรับโน้ตบุ๊กสายนี้นะครับผมขอลองใช้งานแบบการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแล้วกันนะครับโดยการเปิดพวกอินเทอร์เน็ตแท็บเนี่ยหลายๆแท็บนะครับก็มีเปิดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นดูข่าวดูนู้นดูนี้นะครับแล้วก็ลอง test speed อินเทอร์เน็ตดูนะครับก็อันนี้ผ่าน Wi-Fi 6 นะครับดาวน์โหลดได้ 320 อัปโหลดได้ 366 จากเน็ต 1000/500 ก็ถือว่าแรงเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปแล้วนะครับก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์เปิดอะไรต่างๆอาจจะมีเปิดเพลงไว้ผมขอปิดตรงนี้แล้วกันมันจะได้ฟังไม่รบกวนนะครับก็เปิดเพลงเปิดนู่นเปิดนี่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับถามว่าเครื่องสามารถตอบโจทย์ตอบสนองได้ไหม สบายๆอยู่แล้วนะครับ ตัว SSD ก็สามารถโหลดข้อมูลได้ทันตัว CPU สบายๆนะครับ แรมถามว่าเพียงพอไหมก็ยังคงเพียงพออยู่นะครับ หรือว่าทดสอบเรื่องของตัวกล้องครับ นี่ครับกล้องที่จะเอาไว้ conference นะครับผมก็แสงที่ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เน้นชัดแบบโอ้โหเห็นรูขุมขน แต่ในการคุยแบบเว็บแคมเนี่ยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะครับ ก็สะดวกสบายครับ ตามนี้เลย ลองเอาโน้ตบุ๊กสายทำงานมาลองเล่นเกมเบาๆกันดูนะครับ อย่าง Valorant ปรับภาพเป็นแบบ HD นะครับผมแล้วก็ Graphic Quality เนี่ยตั้งเป็นระดับ Medium เอาไว้นะครับผมก็ Setting ประมาณนี้เลยนะครับ เรามาลองดูกันแบบเกมเบาๆ สบายๆนะครับคลายเครียด Valorant นะครับเผื่อใครบางคนแบบว่าเอ้ยนอกสถานที่อยากเล่นเกมพักผ่อนก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับสำหรับ Valorant ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยครับ นี่ 120 กว่าเฟรมครับ 117 120 เฟรมครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเกมกินสเปคหนักๆ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ on CPU แต่ถ้าทั่วๆไปแค่คลายเครียดก็โอ้โห 110 120 เฟรมครับ ลองเล่น PUBG ดูบ้างนะครับผมก็ setting ครับเป็นแบบ Full Screen HD แล้วก็ Very Low ที่ลองแบบ HD เนื่องจากว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขารองรับเพียงแค่ HD นะครับ ไม่สามารถ run Full HD ได้ ถามว่าสามารถเล่นได้ไหมกับเครื่องนี้ก็สามารถเล่นแบบผ่อนคลายได้ไม่ได้แบบเล่นแบบจริงจังนะครับ เพราะว่า frame rate ที่ทำออกมาได้ก็ 37 เฟรม 47 เฟรมนะครับผมก็ตามสภาพของตัวกราฟิก on CPU ก็จะมีสะดุดบ้างบางจังหวะ อันนี้ผมแนะนำว่าแรมมันไม่เพียงพอ ถ้าเพิ่มแรมเป็น 16 กิกเนี่ย จะได้ความ smooth ที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่เชื่อได้ว่าคนซื้อ HP ProBook เครื่องนี้มา เน้นทำงาน Office Word Excel ทดสอบเปิด Chrome อะไรเยอะๆ มากกว่านะครับ โอเคครับ จบไปแล้วสำหรับการทดสอบในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเจ้า HP ProBook เครื่องนี้เนี่ย มันออกแบบออกมาเพื่อตอบโจทย์คนทำธุรกิจจริง ๆ นะครับ คือไม่ได้เน้นสเปคที่แรงเวอร์วัง แต่เน้นในเรื่องของความปลอดภัย เน้นในเรื่องของความเสถียรนะครับ แล้วก็ตัว body ที่เรียกว่าใช้วัสดุมาอย่างดีนะครับ สามารถรองรับการกระแทกเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบ fast charge ที่ออกแบบมาตอบโจทย์คนยุคนี้จริงๆ บางครั้งไม่มีเวลารอที่แบบต้องชาร์จแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ตัว BIOS เนี่ยเรียกว่าใช้ Windows Auto Update ได้นะครับ ถือว่าสะดวกมากสำหรับโน้ตบุ๊กยุคนี้ก็ใครสนใจนะครับ มีทั้ง Ryzen 5 Ryzen 7 สามารถไปสั่งซื้อไปลองหาร้านที่ขายดู ตามร้านค้าชั้นนำทั่วๆไปได้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ